น้องเสือ น้องเสือยังอยู่ก็ส่งสติกเกอร์สัญญาณสัญญาณได้เด้อเรายังอยู่นะคะ พี่ก็ไปซักผ้ามานะเมื่อกี้นี้น้องซัก เออ ไม่มีเพื่อนคุยก็ไปซักผ้าก่อนเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาคุยกันคุยกันคุยกัน ใส่แว่นกองแสงก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว อันจึงเสือจะไม่ จึงเสือจะไม่ได้เม้นแต่เสือก็จอดไว้ให้จนพี่ต้นหลิวลงนะครับพี่สาวโอเคค่ะน้องเสือโอเคค่ะจ้า อบตเสือนะคะ อัน เสียงครับเสียง <laughs> เสียงมาหรือยังเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วสวัสดีค่ะ แม่เจนสวัสดีค่ะแม่เจน แม่เจนน้องอันปันนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะแม่เจนว้ายแม่เจนน้องอันปันนะคะต้นหลิวก็ไปห้องแม่นะคะห้องแม่ตั้งนานแล้วแม่เจนจำต้นหลิวได้ไหมคะ จำต้นหลิวนะคะแม่แม่ยังบอกกดติดตามให้ต้นหลิวเลยว่าสันต้นหลิวสตอรี่นะคะเสียง เสียงครับอาจารย์โอ้ต้นหลิวโยโย่ สุจ้านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่เจน ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องต้นหลิวสตอรี่นะคะ แม่เจนโอ้ดีใจมากๆเลยค่ะนะแม่มาเนาะเออ เป็นอะไรเนาะวันนี้แม่เจนมาให้กำลังใจลูกสาวอาจารย์นะคะอบตนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ จากแม่เจนนะคะ love ห้าสิบสี่อาจารย์โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ love ห้าสิบสี่นะต้นหลิวก็ใกล้จะได้เวลาลงแล้วล่ะค่ะ พอดีเมื่อกี้ก็ว่าจะลงแล้ว พอดีพี่ๆเพื่อนๆก็อยู่ก็เลยยังไม่ได้ลงล่วงเลยเวลามาอีกนะคะ แม่แม่เจนนะคะ ก็รอบนี้ก็คืออีกชั่วโมงหนึ่งอาจารย์ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะใกล้จะได้ลงแล้วเด้อจ้ะแต่ก็ยังคุยได้หน่อยนะคะ แม่เจน สวัสดีครับ จากอบตเสือนะคะ สวัสดีครับแม่เจนด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะต้นเลวอาจารย์ลูกสาวนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะแม่นะคะ สู้ๆเหมือนกันค่ะสู้ๆทุกวันนะคะแม่เก็บชั่วโมงอยู่เด้อจ้าเด้อต้นหลิวเก็บชั่วโมงนะคะต้นหลิวสตอรี่เก็บชั่วโมงนะคะแม่เจนก็เข้ามาให้กำลังใจลูกสาวได้เด้อค่ะเด้อไปหาแม่เจนหลายรอบแล้วแม่เจนไม่ได้มาหาต้นหลิวนะคะจำได้ไหมคะแม่จำได้ไหมคะขอบคุณนะคะสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่เจน อันไหมไทย ไปมาแล้วอาจารย์อ๋อเหรอ อันน้องน้องเสือไหมไทยไปมาแล้วอาจารย์หัวเราะหัวเราะ ไปนะพี่ต้นหลิวก็ไปนะ น้องเสือไปอย่างพี่พี่แดง พี่แดงที่วงแบบเพชรลำเพลิน แล้วก็พี่อ่าพี่บ่าวหนองคาย เออพี่ต้นหลิวก็ไปไปหมดมาแล้วนะคะ ไปทุกบ้าน